สวัสดีครับ ผมนนท์นะครับ ผมมาฟังข่าวลิเวอร์พูลประจำวันนี้กันนะครับ หากถูกใจคลิปและ channel ช่องนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ผมนอกจากนั้นแล้วนะครับ เพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลทุกท่านนะครับ ยังสามารถ support channel เล็กๆช่องนี้ให้เติบโตต่อไปได้ด้วยวิธีการง่ายๆนะครับ ผ่านทาง Super Thanks และระบบสมาชิกนะครับผม โอ้ในที่สุดนะครับ ทีมลิเวอร์พูลที่พวกเรารักนะครับ ก็กลับมาชนะคู่แข่งได้อีกครั้งแล้วในเกมเมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนนะครับก็พลิกกลับมาเอาชนะทีม เอซี มิลานไปด้วยสกอร์ 3-1 นะครับผม ภาพรวมของเกมการแข่งขันนั้นนะครับ ครึ่งแรกนะครับ ผมมองว่าทีมลิเวอร์พูลเหนือกว่าทีม เอซี มิลานมากนะครับ แม้ว่าลิเวอร์พูลจะเสียท่าเสียประตูให้กับ เอซี มิลานไปก่อน ตั้งแต่นาทีที่ 3 จากจังหวะการทำประตูของคริสเตียนพูลิซิชแต่ทว่านะครับทีมลิเวอร์พูลเหนือกว่าทีมเอซี มิลานมากนะครับ เรื่องการสร้างโอกาสทำประตูนะครับ โดยครึ่งแรกลิเวอร์พูลสามารถสร้างโอกาสทำประตูได้มากถึง 12 ครั้ง โดยยิงตรงกรอบถึง 6 ครั้ง และมี 2 ครั้งที่ซาร่ายิงไปชนคานอย่างน่าเสียดายนะครับ การเล่นเกมรับของทีมลิเวอร์พูลช่วงครึ่งแรกหลังเสียประตูก็ยอดเยี่ยมเช่นกันนะครับ นักเตะลิเวอร์พูลไม่ผลีผลามนะครับ เข้าไป pressing ผู้เล่นเอซี มิลานในทันทีทันใด แต่จะคอยยืนคุมโซนดักจังหวะและรอโอกาส pressing นะครับ นักเตะเอซี มิลานบริเวณพื้นที่แดนบนและแดน 2 นะครับ ซึ่งวิธีการเล่นเกมรับเช่นนี้ได้ผลเป็นอย่างดีนะครับ สร้างปัญหาให้กับทีมเอซี มิลานได้นะครับ เพราะนักเตะเอซี มิลานนะครับ บิวอัพสร้างเกมขึ้นมาแทบไม่ได้เลย จนทีมลิเวอร์พูลหาจังหวะตัดบอลสร้างความหวาดเสียวได้หลายครั้งนะครับ เพราะนักเตะเอซี มิลานนะครับเกิดความลังเลใจในการผ่านบอลนะครับ และแก้ไข pressing ของนักเตะลิเวอร์พูลไม่ได้นะครับ มีเพียงจังหวะที่ราฟาเอลเลอาแก้ press ได้เท่านั้นนะครับ ที่ดูได้น้ำได้เนื้อและสร้างความกดดันให้กับทีมลิเวอร์พูลได้บ้าง ครึ่งแรกมิลานนะครับมีโอกาสยิงประตูแค่ 2 ครั้งเท่านั้นนะครับ ส่วนประตูทั้ง 2 ประตูที่ลิเวอร์พูลยิงได้ในช่วงครึ่งแรกนั้นนะครับ ก็ต้องชื่นชมเหล่านักเตะลิเวอร์พูลทุกคนเลยนะครับ ที่รู้หน้าที่ของตัวเองนะครับ ในจังหวะการเล่นลูกตั้งเตะเป็นอย่างดีนะครับ โคนาเต้และฟานไดค์ช่วยทำให้ลิเวอร์พูลนะครับยิงประตูขึ้นนำมิลานได้สำเร็จตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับ การเปลี่ยนรูปแบบการเล่นลูกตั้งเตะของทีมลิเวอร์พูลนะครับ ที่ปรับเปลี่ยนมาใช้วิธีการใหม่ๆอยู่เสมอในฤดูกาลนี้ก็เริ่มได้ผลแล้ว การเล่นลูกตั้งเตะของทีมลิเวอร์พูลมีความหลากหลายมากกว่าเดิม ไม่เคยซ้ำเลยสักเกมนะครับ โดยเมื่อคืนนะครับช่วงครึ่งแรกวิธีการที่ลิเวอร์พูลใช้ก็คือการให้ผู้เล่นเซนเตอร์แบ็กคอยเข้าไปกดดันผู้รักษาประตูเอซี มิลานอย่างไมค์เมยองนะครับตอนได้ลูกตั้งเตะนะครับ ซึ่งสุดท้ายแล้ววิธีการนี้ ก็ได้ผลนะครับ อีกหนึ่งจุดเด่นนะครับที่ผมค่อนข้างชื่นชอบนะครับในช่วงครึ่งแรกก็คือการเล่นเกมรุกทางฝั่งซ้ายของทีมลิเวอร์พูลนั้นไหลลื่นเป็นอย่างมากนะครับ กัคโปโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นเลยในเกมนี้นะครับเล่นเข้าขากันกับเพื่อนนะครับและสร้างโอกาสทำประตูให้กับทีมได้เรื่อยๆตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับเรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกในฤดูกาลนี้เลยก็ว่าได้นะครับที่ผมสังเกตนะครับเห็นว่าการขึ้นเกมรุกทางฝั่งซ้ายของลิเวอร์พูลนั้นไหลลื่นนะครับพอๆกับการขึ้นเกมรุกทางฝั่งขวาของลิเวอร์พูลนะครับ ส่วนครึ่งหลังนะครับมิลานก็ออกสตาร์ทได้ดีเลยนะครับพวกเขาเลิกใช้นะครับวิธีการบิวอัพค่อยๆสร้างเกมรุกจากแดนหลังขึ้นไปเหมือนครึ่งแรกแล้วนะครับหลังใช้วิธีการนี้แล้วเจอนักเตะลิเวอร์พูลคอยดักนะครับและคอย pressing ได้เสมอนะครับมิลานเลยเติมผู้เล่นขึ้นไปในแดน2และแดนบนอย่างเต็มกำลังนะครับจนการเล่นเกมรุกของพวกเขาเริ่มดีขึ้นนะครับสร้างโอกาสกดดันนักเตะลิเวอร์พูลได้แต่สุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลก็มาได้ประตูที่3ในจังหวะที่ได้โอกาสสวนกลับนะครับแล้วกัคโปลากบอลและหลอกผู้เล่นมิลานได้อย่างชาญฉลาดนะครับก่อนส่งบอลให้กับโซบอสไลน์ยิงเข้าประตูไปในนาทีที่ 67 นะครับช่วงครึ่งหลังนะครับลิเวอร์พูลน่าจะยิงประตูได้มากกว่านี้อีกนะครับเพราะมีจังหวะสวนกลับสวยๆหลายครั้งเลยนะครับแต่นักเตะลิเวอร์พูลไม่คมพอที่จะยิงประตูที่ 4 ได้นะครับทั้งเกมลิเวอร์พูลมีโอกาสยิงประตูมากถึง 23 ครั้งเลยหมดเวลาการแข่งขันนะครับลิเวอร์พูลก็พลิกกลับมาเอาชนะทีมเอซีมิลานไปด้วยสกอร์3-1นะครับประเดิมเกมแรกของแชมเปี้ยนลีกรอบเฟสได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับจุดที่น่าเสียดายที่สุดในเกมเมื่อคืนนะครับสำหรับผมแล้วนะครับมีอยู่ 3 อย่างด้วยกันนะครับอย่างแรกก็คือซิมิการ์ดนะครับน่าจะยิงประตูได้นะครับเพราะซิมิการ์ดนะครับมีโอกาสยิงประตูในเกมเมื่อคืนถึง 4 ครั้งเลยนะครับที่เป็นโอกาสเหน่งๆนะครับแต่ยิงไม่เข้าเลยสักครั้งนะครับอย่างที่2นะครับก็คือเสียดายนะครับโอกาสทำประตูของซาร่าทั้ง2ครั้งในช่วงครึ่งแรกนะครับซาร่ายิงไปชนคานนะครับอย่างน่าเสียดายจริงๆนะครับและอย่างที่3นะครับที่ผมเสียดายนะครับก็คือเวลาในการลงเล่นของเคียซ่าที่น้อยเกินไปเหลือเกินนะครับหลังสล็อตนะครับตัดสินใจส่งเคียซ่าลงมาเล่นแค่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บในครึ่งหลังเท่านั้นนะครับอย่างไรก็ตามนะครับก็ถือได้ว่าทีมลิเวอร์พูลยุคสล็อตนะครับกลับมาจากความพ่ายแพ้ในเกมกับฟอเรสต์ได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับลูกตั้งเตะกลายเป็นทีเด็ดที่ใช้ได้ผลในเกมนี้นะครับบรรดากองหลังของทีมลิเวอร์พูลเล่นดีทุกคนเลยนะครับส่วนกองกลางที่เล่นได้อย่างโดดเด่นที่สุดนอกจากโซบอสไลผู้ทำประตูที่ 3 แล้วก็คือไลอันกราเฟนแบร์กเหมือนเดิมนะครับโดดเด่นทั้งเรื่องเกมรุกและเกมรับนะครับจนกราเฟนแบร์กได้รับรางวัล Man of the Match ในเกมเมื่อคืนจากยูฟ่านะครับส่วนผู้เล่นในตำแหน่งกองหน้าที่โดดเด่นเป็นพิเศษในเกม เมื่อคืนนะครับก็คือนะครับต้องยกให้กับกัคโปจริงๆนะครับที่เล่นได้ดีมากเลยนะครับทั้งจังหวะการประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมและจังหวะสร้างโอกาสทำประตูนะครับแต่โจทย์นะครับที่พวกเราต้องเฝ้ารอดูคำตอบกันต่อไปนะครับก็คือวิธีการจัดการกับคู่แข่งที่เล่นรับลึกหรือ low block นะครับสลอตนะครับจะหาวิธีการจัดการได้หรือไม่และหาวิธีการจัดการนะครับด้วยวิธีการไหนนะครับหากเจอคู่แข่งที่เล่น low block นะครับเพราะเกมเมื่อคืนเอซี มิลานไม่ได้เล่นเกมรับแบบ low block เลยแต่อย่างใดนะครับก็ติดตามให้กำลังใจเหล่านักเตะลิเวอร์พูลและอาร์เน่อ สลอตกันด้วยนะครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาดูตารางคะแนนนะครับแชมเปี้ยนลีกรอบเฟสกันสักนิดนะครับอันดับที่ 1 ของตารางนะครับก็เป็นบาเยิร์นมิวนิกนะครับก็ชนะไดนาโมนะครับไป9-2นะครับไดนาโมไป9-2นะครับโหดมากเลยนะครับไม่แปลกใจเลยสักนิดนะครับที่อยู่ในอันดับที่ 1 ของตารางนะครับอันดับที่2นะครับเป็นแอสตันวิลล่านะครับ ก็ชนะคู่แข่งไปด้วยสกอร์3-0มีอยู่3คะแนนนะครับส่วนอันดับที่3นะครับก็เป็นทีมลิเวอร์พูลนะครับที่ชนะเอซี มิลานนะครับไปด้วยสกอร์3-1นะครับนี่ก็เป็นสถานการณ์ในลีกนะครับแชมเปี้ยนลีกรอบเฟสของทีมลิเวอร์พูลณตอนนี้นะครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาดูสถิติผลงานนักเตะลิเวอร์พูลที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นกันบ้างนะครับในเกมเมื่อคืนนะครับเริ่มกันที่ไลอันกราเฟนแบร์กก็อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วนะครับเมื่อคืนไลอันกราเฟนแบร์กก็ได้รับรางวัล Man of the Match จากทางยูฟ่านะครับสถิติผลงานของกราเฟนแบร์กจากโซฟาสกอร์ในเกมเมื่อคืนนะครับกราเฟนแบร์กก็ลงเล่นครบ 90 นาทีนะครับสัมผัสบอล 56 ครั้งผ่านบอลสำเร็จ 36 ครั้งจาก 40 ครั้งคิดเป็นอัตราการความสำเร็จในการผ่านบอลอยู่ที่ 90% นะครับชนะการดวลบนพื้น 3 ครั้งจาก 9 ครั้งถูกทำฟาวล์ 2 ครั้งเคลียร์บอลทิ้งสำเร็จ 1 ครั้งดักการผ่านบอลสำเร็จถึง 6 ครั้งและแย่งบอลสำเร็จ 1 ครั้งด้วยกันนะครับ คนต่อมานะครับก็คือโคดี้กัคโปนะครับทางโซฟาสกอร์นะครับก็เลือกนะครับโคดี้กัคโปเป็น Man of the Match ของพวกเขาเลยนะครับคะแนนผลงานอยู่ที่ 8.0 คะแนนกัคโปลงเล่น 68 นาทีทำไป 1 แอสซิสต์สัมผัสบอล 43 ครั้งผ่านบอลสำเร็จ 18 ครั้งจาก 22 ครั้งคิดเป็นอัตราความสำเร็จในการผ่านบอลอยู่ที่ 82% ผ่านบอลให้เพื่อนได้ยิงประตู 2 ครั้งสร้างโอกาสทองให้กับทีม 1 ครั้งยิงตรงกรอบ 2 ครั้งยิงแล้วถูกบล็อก 1 ครั้งเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งสำเร็จ 4 ครั้งจาก 7 ครั้งดวลบนพื้นชนะ 6 ครั้งจาก 10 ครั้งดวลกลางอากาศชนะ 1 ครั้งถูกทำฟาวล์ 1 ครั้งและดักการผ่านบอลสำเร็จ 1 ครั้งนะครับนี่ก็เป็นสถิตินักเตะลิเวอร์พูลที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในเกมเมื่อคืนเป็นพิเศษนะครับแต่ถ้าให้พูดตรงๆนะครับนักเตะลิเวอร์พูลที่เล่นได้อย่างโดดเด่นในเกมเมื่อคืนนะครับก็ยังมีอีกหลายคนนะครับโดยเฉพาะพวกบรรดากองหลังลิเวอร์พูลนะครับอย่างโคนาเต้ฟานไดนะครับเทนและซันเนอร์อาร์โนและซิมิการนะครับที่เล่นได้ดีทุกคนเลยนะครับมีเพียงแค่ประตูแรกเท่านั้นนะครับที่พลาดกันนะครับ ประเด็นต่อมานะครับมาฟังบทสัมภาษณ์ของกัคโปหลังจบเกมกันนะครับกัคโปก็เปิดเผยว่าผลการแข่งขันยุติธรรมแล้วสำหรับพวกเราเพราะแม้มิลานจะมีโอกาสสร้างความกดดันให้กับพวกเราได้หลายครั้งแต่พวกเรามีโอกาสทำประตูมากกว่าพวกเราคุมเกมได้ค่อนข้างดีพวกเราพยายามใจเย็นและเล่นกันอย่างมีสมาธิพวกเราต้องขอขอบคุณเหล่าเซนเตอร์แบ็กของทีมจริงๆที่ทำประตูด้วยลูกโหม่งดีๆถึง2ครั้งเพราะหลังจากนั้นพวกเราก็คุมเกมได้ดีขึ้นก่อนเกมทุกเกมพวกเราฝึกซ้อมเรื่องลูกตั้งเตะมาโดยตลอดเพราะฉะนั้นแล้วพวกเราจึงมีความสุขมากที่ทุกอย่างออกมาดีในวันนี้นักเตะทุกคนต่างต้องการลงเล่นเมื่อผมได้โอกาสลงเล่นผมจึงต้องการแสดงให้ทุกคนได้เห็นว่าทำอะไรได้บ้างผมมีความสุขมากที่ทำแอสซิสต์ได้และมีความสุขมากยิ่งขึ้นไปอีกที่พวกเราเอาชนะทีม เอซี มิลานได้ นี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์หลังจบเกมของกัคโปนะครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาฟังบทสัมภาษณ์หลังจบเกมของฟานไดค์กันบ้างนะครับฟานไดค์ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์หลังจบเกมว่าผมพอใจมากกับชัยชนะครั้งนี้หลังพวกเราสามารถกลับมาจากช่วงเวลาที่ยากลำบากและผิดหวังในช่วงสุดสัปดาห์ที่แล้วได้พวกเราเล่นได้ดีทั้งตอนที่มีบอลและตอนที่ไม่มีบอลพวกเราพยายามใช้ลูกตั้งเตะให้เป็นประโยชน์เสมอทุกครั้งที่มีโอกาสได้เล่นลูกตั้งเตะการทำประตูจากลูกตั้งเตะได้จึงเป็นเรื่องที่พิเศษมากผมรู้สึกยินดีมากที่พวกเราชนะมิลานและให้มิลานมีโอกาสยิงประตูเข้ากรอบแค่2ครั้งเท่านั้นช่วงหลายปีที่ผ่านมาพวกเราประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากและผมรู้สึกขอบคุณและซึ้งใจกับความสำเร็จที่ได้รับมาเสมอสิ่งต่างๆตอนนี้ได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วหัวหน้าโค้ชคนใหม่ได้เข้ามาและมีหลักการการทำงานที่แตกต่างออกไปพวกเรากำลังศึกษาและเรียนรู้หลักการเหล่านั้นอยู่ยังคงมีสิ่งที่ต้องปรับปรุงให้ดีขึ้นอีกมากมายส่วนเรื่องของเคียซ่านั้นที่ผมสัมผัสได้ถึงตอนนี้ก็คือเคียซ่าเป็นคนที่ดีและเป็นนักเตะที่ดีมากเขากำลังต่อสู้เพื่อสโมสรลิเวอร์พูลเขาจะได้รับโอกาสลงเล่นมากกว่านี้แน่นอนเพราะเขาคืออีกหนึ่งนักเตะคนสำคัญของพวกเราผมมีความสุขที่ได้เห็นเคียซ่าลงเล่นในเกมเมื่อคืน ประเด็นต่อมานะครับมาฟังบทสัมภาษณ์หลังจบเกมของอาร์เน่อ สลอตกันบ้างนะครับเรื่องที่1สลอตพูดชมไรอันกราเฟนแบร์กว่าเล่นได้อย่างน่าเหลือเชื่อ มากๆกราเฟนแบร์กเป็นหนึ่งในนักเตะกองกลางชาวเนเธอร์แลนด์ที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมท่ามกลางกองกลางชาวเนเธอร์แลนด์มากมายที่เคยลงเล่นในซานซีโร่โอ้โหนะครับก็เรียกได้ว่าชื่นชมสุดฤทธิ์เลยนะครับเรื่องที่2นะครับสลอตพูดถึงสถานการณ์ของเคียซ่าในตอนนี้ว่า ผมเข้าใจเป็นอย่างดีว่าเขาจำเป็นต้องลงเล่นแต่เขาก็จำเป็นต้องแข่งกับผู้เล่นริมเส้นคนอื่นๆด้วยเช่นกันมาดูกันว่าพวกเราจะใช้งานเขาเมื่อไหร่แต่เขาจะเป็นคนสำคัญของทีมแน่นอนนี่เป็นเรื่องที่พวกเรารู้ก่อนที่จะเซ็นสัญญากับเขาเสียอีก เรื่องที่3นะครับสลอตนะครับเปิดเผยว่ามีนักเตะชาวดัตช์มากมายหลายคนเลยที่ได้มีโอกาสลงเล่นในซานซิโร่ชัยชนะครั้งแรกของผมในแชมเปี้ยนลีกในเกมคืนนี้จึงเป็นความทรงจำที่ดีที่ผมจะนำติดตัวกลับบ้านไปนะครับทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข่าวลิเวอร์พูลที่ผมนำมาฝากในคลิปวันนี้นะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม ชนะแล้วนะครับ